สวัสดีค่ะโค้ชณัชปภานะคะ หลายคนนะคะเคยรู้จักนะคะ แล้วก็รับรู้เรื่องราวของโค้ชนะคะ ผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กมาแล้วนะคะ จากผู้หญิงนะคะที่เคยผ่านสงครามลดความอ้วนมาทุกอย่างแล้วบนโลกนะคะเธอแบกความอ้วนมาถึง เก้าสิบแปด กิโลกรัมนะคะ สามารถลดน้ำหนักนะคะ เหลือเพียง สี่สิบเก้า กิโลกรัมได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะคะ วันนี้ค่ะสิ่งหนึ่งนะคะที่โค้ชอยากจะบอกก็คือว่าการที่เราจะลดน้ำหนักได้ถูกต้องนะคะ หลายคนมีปัญหาค่ะว่าพยายามนะคะทานน้อยก็แล้วออกกำลังกายหนักก็แล้วนะคะ แต่ทำไมนะคะ น้ำหนักไม่ลดสักทีนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าการที่เราลด หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัมอาจจะดูน้อยของหลายๆคนนะคะ แต่ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับเนื้อหมู หนึ่ง กิโลนะคะ ที่มันมาแปะตรงก้นตรงพุงตรงหน้าท้องเรานะคะ มันชิ้นใหญ่มากเลยล่ะค่ะ แต่การลด หนึ่ง กิโลนะคะ ถ้าคุณจะเอาออกได้เนี่ย คุณจะต้องเอาพลังงานออกจากร่างกายนะคะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เลยค่ะ ถ้านึกภาพไม่ออกนะคะ ลองวิ่งบนลู่วิ่ง หนึ่ง ชั่วโมงดูเหนื่อยเลยใช่ไหมคะ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ คุณสามารถเอาออกได้เพียง สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องคิดถึงถ้าคุณจะต้องเอาออกทั้งหมด สิบ กิโลนะคะ ว่าเหนื่อยขนาดไหน นั่นหมายความว่านอกจากโภชนาการที่ดี เมตาบอลิซึมที่ดี คุณก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เก้าสิบแปด กิโลหรือ สี่สิบเก้า กิโล สูตรลับของโค้ชนะคะ ที่คนขอและก็ลงชื่อนะคะ ในการขอสูตรนี้มากที่สุดนะคะ ไม่น่าตื่นเต้นเท่า วันนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นว่าทำไมโค้ชอวบๆนะคะ โค้ชนะคะตั้งใจนะคะ ใช้เวลานะคะในการบักน้ำหนักเพิ่มขึ้นคำว่าบักก็คือเพิ่มนั่นเอง กว่าที่เราจะลดลงได้เหลือ สี่สิบเก้า เนี่ยบอกเลยว่าสาหัสมากนะคะ แต่เราก็ยอมที่จะสละเอาตัวเองขึ้นมา สิบ กิโล เพื่อทดสอบบางอย่าง สูตรลับที่คนทั้งโลก ต่างขนานนาม มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเป็นที่ฮือฮา แม้กระทั่งนิตยสาร Forbes นิตยสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดอันดับหนึ่งของโลก ยังต้องการันตีว่านี่คือครั้งแรกของโลกค่ะ วันนี้นะคะ โค้ชขอเป็นคนไทยหนึ่งคนนะคะ ที่จะพิสูจน์สูตรลับนี้ และทำให้คนไทยทุกคนรู้จัก Zen Body ไปพร้อมๆกัน และนับจากวินาทีนี้นี่คือที่มาของ Reality Show นะคะ ที่ทำให้คุณรู้ว่าแต่ละวันนะคะโค้ชทำอะไรบ้าง และจะทำให้คุณลดน้ำหนักอย่างถูกต้องไปพร้อมๆกันกับ Zen Body ค่ะ